สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะเมื่อนี้ค่ะ ที่พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ้งไอ้หน้าแดงค่ะ หน้าแดงที่ว่านแหเด้อค่ะเด้ออยู่ในสวนเศรษฐกิจพอเพียงของลุงภาพ ลุงสุภาพสิมาชัย ป้าดอกล่ามสิมาชัย
ไม่จับกับแม่
แล้วก็พี่สาวคงพันนี่แหละค่ะ ติดตามมาดูเลยค่ะ
ยกมาหมดเลยยกเก็บ
เอาตรงไหน
นี่หลุมนี่มีวะเนี่ยมีไหมวะเดี๋ยวมาก่อน
จะได้ไม่ไพ่กันดิ
เดี๋ยวมากินกัน ตอดมากินไหม
ตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่เด้อค่ะ พี่น้อง เคลียร์ว่า เอาหนามเอาอย่างออกก่อน
บ้านรถตรงกลางอ่ะ
ผมติดบ่ล่ะโอ้หอยเชลี่หอยทองคำ
โอ้เอาบ่นะแดงเอาบักหอยบ่
บ่
เหรอ
บ่กินหอยกินปลาไปกินหลายอย่าง
อันนี้ก็จะเป็นกล้วยเด้อค่ะสวนกล้วยนี่สวนเศรษฐกิจพอเพียงกล้วยโอ้ยงามคักค่ะพี่น้อง อันนี้กำลังออกหน่วย นี่ก็กล้วยเด้อค่ะ กล้วยอยู่ในสวนเศรษฐกิจพอเพียงแล้วค่ะ อันนี้ก็มาเบิ้งเขียนี่เด้อค่ะ พี่น้องเนี่ย
เดี๋ยวนั่นน่ะ หีว่าแตกว่าจ้าบีแหว่าแตก
งามงามเนี่ยค่ะ นี่ กล้วยเขียบักไงเลย
เลี้ยงก็แหว่าแตกแต่ขี้
นี่ค่ะ นี่ค่ะกำลังเป็นหน่วย
มาลงน้ำรถ
สวนเศรษฐกิจพอเพียงนะค่ะ โน่นนะคะเพิ่นกำลังที่บ้านแหอยู่ อันนี้ต้นอะไร
กระท้อน
อันนี้ต้นกระท้อนค่ะกำลังงามเลยพวก ป่าหญ้าเลี้ยงปลูกหญ้าไว้ให้วัว ต้นบักม่วงบักมี่เต็มอยู่ค่ะพี่น้อง อยู่ในสวนนี่แหละ
เงาะ
ไร่นาสวนผสมต้นเงาะตี เหรอ วานลงแล้วตี
ปลาเขาคอนเลยเรื่อย
เอาเอาเอาเงี้ยมาบ่ ครูพิโรธ
โอ้มันติดยังไง
หินนะครับ
หินมันดีแล้วหินนะยันจะทน
งมรถงมรถ
ยันจะทนไหม
มัน ปลามันน่าจะหนาวค่ะพี่น้อง
ปานบุกินเนี่ย
มันหนาวมันไม่ทันได้เห็นปลาอยู่ค่ะ
แต่คนหลงมันหนาวว่าเป็นคนหลงอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยว ดูก่อนดิ
คุณเรียกถือถังมาแล้ว
ปานบ่มีเลยถือถังมาแล้ว
สวัสดี เอฟ ซี หน่อยครับ
เอาปลาขึ้นแล้วถังใส่อยู่ไหนอีกอะ
สวัสดี เอฟ ซี หน่อยค่ะ
เดี๋ยวต้องมันต้องลุกอะ
ปลาเข้าง่ายหมดแล้วล่ะ
พี่เลศสวัสดี
ต้อง
เอฟ ซี หน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วิโรจน์ครูวิโรจน์ครูวิโรจน์สวัสดีครับหลานเคยค่ะพี่น้อง
หินโอ้เจ้าวันลุงนิ่มเถอะ
หินยังวะ
อันนี้ก็น้าแดงที่อยู่ในน้ำมุดปอดปอดอยู่นะ
เอ้ย
ขอบคุณเอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันตุลากันค่ะ
เนี่ยว่านใส่นี่ไล่ออกมา
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง
แม็กถูกจั
เมื่อนี้ครูคำพันธุ์มาเที่ยวสวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
เลี้ยงไว้ผมไว้หรอก
มาว่านแห
เพราะว่ามีแต่ไอ้นั่น
มาเบิ้งเพิ่นว่านแห
ปลาอย่าง
หาปลาไปกินแหลงค่ะพี่น้อง
เอาเอาเขาหลงมุมเรื่องเสียมันได้ได้ปลา
เออเบิ้งดูว่าได้บ่
ผูกมุมไว้หรอก
ไปเบิ้งค่ะพี่น้องตามไปเบิ้งเลยขึ้นมาแล้ว
โอ้ยตัวเดียวคนหล่อ
เดี๋ยวมันผมหินเนาะ
อืม
ได้ล่ะ
อันนี้ก็ผักเด้อค่ะ ผักมีสี่ใบ
เห็นซัก
มันกัน
ว่าเห็น เหี้ยขาด
มันมันเต็ม
ไม่ได้หรอกเหี้ยขาด
โอ้ยดึงไปเลยรถไม่ต้องเบี่ยงหรอก
ผมไม่ลงผมหนาวเนาะ
ไม่เบี่ยง ไม่แสดงดึงไปเลย เราก็ดึงไปนี่
ได้บ่
บอ
ยังไม่ได้เหรอ
ยังไม่มีสักตัวเลยได้
เอาเหรอ
ได้ตัวหนึ่งมันหลุดไปแล้ว
เดี๋ยว
อืม
มันไม่มีเพื่อนแล้วมันก็เลยไปเนาะ
เหี้ยขาด
เจ็ดเจ็ดถึงเจ็ดเจ็ดถึงโอ้ยมันถึงถึงเนาะ
อ่าหอยจูบเป็นตัวใหญ่เลย
บรรยากาศงามงามค่ะพี่น้อง บรรยากาศทงไฮทงนา บรรยากาศสระน้ำ
ใส่ไหน
เอาบุ๋มนั่นแหละ
นี่บ่
เออพาดว่าฟังไว้ ครึ่งหนึ่ง
มุมตรงนี้นะ
เออ นั่นแหละสวยมากโอ้โห
เอางามปันได เพิ่นน่ะเบิ้งเหียขาดตะลิดเบิ้งหมากัดดิ
เดี๋ยวมันไปเดี๋ยวไป
วานแล้วค่ะ แตกดีดี
ปลาดุก ไปไหนเบิดวิโรจน์
รอเบิ่งผลนะ
อยู่นี่ล่ะ
มันมีวะที
คะว่าจะได้บ่
บ่อยู่นี่ล่ะ
ยังบ่ได้จากโตเลยค่ะพี่น้องปลานะ
โอ้ยกี่ตัวกันลงว่าปลา เยอะ
ถ้าบ่ได้บ่อนี่ไปบ่ออื่น ไปบ่อใหญ่เนาะ วิโรจน์ไปบ่อใหม่เลย
นั่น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 
โอ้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 
ปะคอปะคอ นี่ตาขาดตัวนี้
พี่ฤทธิ์เจ้าคือบ่โดดรถ
โดดทำไม
โดนบิด เที่ยวตายอีกแล้วโอ้
ปักขึ้นปักขึ้น
ตัวเองก็จะ ตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่เนี่ย
น่ะ
ไม่ไหวเนี่ย
บุริศก็เป็นไข้ไปหาหมอมา กินยาแก้แพ้แล้วก็ง่วง ถ้า
ปลาคอขึ้นขึ้นนี่
ถ้าเบิ้งเด้อค่ะพี่น้องว่ายี่ได้ปลาบ่
บ่ได้ก็
รอรุ่นกันเด้อค่ะ
บ่ได้ก็เศร้ามันหนาว
รอรุ่นรอรุ่น
ติดติด
ได้จากโตนึงก็เอาไปแจ้วกันแล้วคาบลกค่ะ
ปลาดุกตัวนึง ปลาดุกปลาดุก
พอบ่ได้ซื้อกับเขาว ได้บ่เนาะ
แต่เสียวปลาดุกไปขอบเอาสะหน่อยนะ
น้อยนะ
นั่นสะหน่อยที่มั่งอยู่
เออลายบ่
ประมาณสี่ห้าตัวนี่แหละ
โอเคเลย
โอ้ย กลุ่มคา
เอาน้ำตื่นๆนึง
โน่
ไปครอบเอาเลยถ้างั้น เอาไปแก้วเนาะ
อันนี้งมหรืออะไร
ต้องงมนี่ป่า
งมเด้อเนี้ยขาดเอาบ่ได้ดอก เจอแล้วหนึ่งตัว
โอ้ยถุงปูนก็เลยบ่ขึ้นเนาะ
เงียว เอาคืนมาเนี่ย
นึกว่าป๋าพี่น้องถุงปูน มาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย
ปุ๋ย
มาเอ้เบิ้งว่านแหน้ำกัน
นั่นตัวนี้มัน
นั่นน่ะดิ้นอยู่นั่นน่ะ ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนมา
รอรุ่นค่ะพี่น้องรอรุ่น ถ้าบ่ได้ก็ที่ไปบ่ออื่น เอาปลามันคือยังหาย
เอา
หรือว่าเราขึ้นมาเยอะแล้ว ปลามันดิลี่หรือเปล่าเพราะว่ามันหนาวพี่น้อง
มีแต่เหือนก็อยู่ในเหือนตัว
โอ้ยหินเป็นหลืบหลืบเนาะ
เดี๋ยว อากาศชัยภูมิก็หนาว
มันเจอก้อนหินเนาะ
จังหวัดชัยภูมิอะค่ะ อากาศหนาว
หนาวยังคนลงน้ำได้อยู่
เอาหน้าแดงเก่งเนาะ หน้าแดงสู้ๆ
ผักตบน้อยนิดเดียวเองจากคนอื่นเต็มหมดแล้ว
โอ้มันน้อยเราปลากินหมดอะ
มันกินเอาลงเท่าไหร่ก็หมด
เอาลงเลยก็บ่ยัง ปลา
ถ้ารุ่นเด้อค่ะพี่น้องถ้าเบิ่งป่า
จะเฝ้ารุ่นได้หามันเฝ้า
ถ้ารุ่นถ้ารุ่นถ้ารุ่น
เนี่ยมันไม่มีโอกาสได้ ขยายเลย
มันบ่หากมันเน่าหากมันเน่าเนาะมันเน่า
ถ้ารุ่นถ้ารุ่นถ้ารุ่นพี่น้องเอ้ย
ปลาตอดกินหมด
เบิ่งป่านำกันเด้
หากมันบ่เท
อ
มีปลาจาระเม็ดไหมตานี่
มีอยู่ครับ
มี
มีทุกสระ
โอ้รุ่นใหญ่เลย
ไอ เมื่อวานเนี่ย วันนี้ต้องเก็บดอกแคอีกนะ เพราะว่าดอกแคน่ะหวานหวานไหม
โอ้มันไปเอาไปเทกทิมซะนี่ มองล่างปลาบ่
หวาน
บ่จือบ่ต่ำ
ผัดน้ำมันหอยนะแซ่บ
เออเดี๋ยววันนี้เราจะเก็บดอกแคอีก เพราะว่าหวานมากเลย
บักแค่ยังมีทุกมื้อหรอบ่กินนี่
มันหวานน่ะ
เออพวกเป็นปุ่มอยู่พวก
พวก ดอกแคแดงกับดอกแคขาวน่ะ แซ่บ
เอา ตำตุ๊บตับตุ๊บตับบ่ได้เบิดปลาเนี่ย เนี่ย งึดในเด้
อืม ปลามันหลบแล้วพี่น้อง
น้ำมันขาดมันก็ออกไปแล้วเนาะ
บ่ได้โอ้ แต่มันโผงหินลาย
เมื่อไหร่จะเจียวหรือรถเนี่ย
เดี๋ยวเรื่อยๆ
พอน้ำลดก็ปลูกแซมไปเรื่อยๆใช่ไหม
นู่นน่ะนั่น นั่นน่ะมันมุดอยู่ตมเดียว อยู่กับหินเนาะ
อันนั้น ขุดดินลงมาปลูกใหม่มันตายน้ำ
น้ำท่วมเหรอ
นั่นน่ะ
ครับมันน้ำแฉะลงมามันตาย
โอ้น้ำทำนี้ก็จะให้มุดโถเจ้านาย
น้ำซับ หมดแล้วมันถ่วมหัว
เฮ้ยป่า ดิ้นอยู่เนี่ย
วันนี้แล้วไอ้
นั่นน่ะ
คุยกันตะกี้กับลุงภาพบอกว่าสาโน่นนะ เอาลงอีกสักเม็ดสิเขาบอกว่าโอ้ขนาดนั้นก็เอากินยากอยู่เปล่า
<laughs>
ลึกมากมันก็เอาปลากินยาก
โอ้ยป่านานป่านนจันทร์ตัวเดียว
นะ
สิ้นจดจดเนี้ย
โอ้ ได้แล้วค่ะตัวหนึ่ง
ตัวเดิมนะที่มันหลุดออกไปก่อนหน้านี้นะ
ครับ
ปลานวลจันทร์ เอา จับมาพี่ฤทธิ์เอาไปลาบ อึบ
ลามได้ก็เตรียมต้มเครื่องในมาแล้ว ขี่ยังขมในปลาเนี่ย
เหรอ เหรอ
ขมแบบสุด
ต้มขี้ต้มขมเนาะ ต้มขม
ไปทันไม่เอาแหขึ้นไม่มาเยอะ มันช่วยปลดแหขึ้นเร็วมัน เสียเวลา
ไปเอาแห่พื้นไม้มา
ๆนี่จะพื้นดำด้วย
นั่นแหละ ไปเอามา
พวกหมุนพวกน่ะ หมุน
อ๋อไป เอาเนี่ยบ้านเนี่ยเสียมาลาบแล้ว
เฮ้ย
<laughs>
เขาลาบเนื้อแล้วเขาบอกปลา
เอา ปลานี่แหละ ได้
บ่ได้ดอกมีแต่เหือเองวะ
ได้ตัวหนึ่งแล้วค่ะ เอาเผาไปบ้านสาใต้บ่
สาได้ที่นี่
ได้
สาใหญ่แห้งยิ่งกว้าง
เหรอ
บ่บ่เกี่ยวนี่เลยมันบ่พายไง
ยิ่ง ยิ่งหายาก
วิโรจน์ไปเอาแหมา
เขานี่
โอ้
วะ
อืม
เกี่ยวออกมาเลย
ความมันอยู่ไหน
เนี่ยมันบ่ปล่อยให้น้ำบกเนาะ
ไม่ถูกเลยเหรอ
ถูกตัวเดียว
เอาบ่แหดำอ่ะ
เอา
เอาไปลงแล้วนะ
ไปเอามาไปเอามา
เดี๋ยวหัวหันมาวานกัน
เออ
เอาวันมอง มันบ่มีหินดิ
นี่เหรอตรงนี้เหรอ
เอาหัวหันนั่นนะวัน
เออ ป้าป้าป้าไปบ้านบ้านบ้องไว้ค่ะพี่น้อง มันบ่ได้ป๋ามันได้เพิ่งได้ตัวเดียวนึง มันที่บ่พอกินแหลงกว่าเนี่ย ได้ปลาอย่างนะปลานวลจันทร์ที่ปลา มามามา
อุ้ยเหมือนกันกับตุน เดี๋ยวครับเค
จักปลาอย่างบุ
ตัวละโหลคุณด้วยเขาได้อะเขากินกัน
จากมันเย็นไง
โอ
ปกติมัน้ ก็หายากเนี่ย มันหลบ
อันนี้ก็
ปลาไม่ไม่วิ่ง
ละเอ่ออะไรเนี่ยละมุด ละมุดค่ะพี่น้องละมุด นี่น้อยสุกบ่เนาะ นี่น้อยใหญ่ๆเนี่ยเออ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  เก็บไปบ่มซะเพียงฮะ
เอาขึ้นมาพี่
ว้าย
มาเทียบขึ้นตรงนี้
นี่ค่ะ เก็บบักละมุดไปบ่มกัน สองหน่วย หน่วยบางใหญ่เลยค่ะ
กลับลำนะ กลับลำหัว
อันนี้ก็เป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งค่ะพี่น้อง ว่าที่ไม่วานบ่อนี่แหละค่ะบ่อนั่นมันบ่มีป่าแล้วมันไปได้เบิดบุ ก็เลยว่าที่มาว่านบ่อนี่ค่ะ โอ้บักแข้ง อันนี้ก็ประกาศน้อยด้วยค่ะเนี่ย ใช้พื้นที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นบ้านประกาศน้อยไว้กิน อันนี้ขอบสระกับปลูกบักทั่ว นี่ค่ะ ปลูกทั่ว เดี๋ยวก็ได้กินได้นะเบิ้งเด้อเนี่ย
ผืนหนึ่งไม่รู้มันได้กี่สอบอะโรงเรียน
โอ้ยเห็นบักกอสุกแล้วพุ่นอ่ะอีกหน่วยหนึ่ง เดี๋ยวคุมมันก็จะไปเก็บมะละกอสุก
ได้ทีเดียวนะ มันขัวมันเลย
แสดง
โอ้มาใส่น้ำมู ไหล
จักใหม่เราหอดได้กู
เฮ้ยเอาตรงนี้
ตัวนี้ให้เป็นโขดหินเด้ เอาคุ้มโขดหินนั่นแหละอยู่ โขดหินบ่มีหยังดอก
วันนี้มันมีแต่เพิกตัวด้วยเนี่ยน้ำถือเนี่ย
นู้นน้องเธออยู่พุ่น
ที่
นี่โขดหิน ตรงนี้ละแล้วก็งุ่มเอา
ลองเอาไอ้อาหารมาให้มันกินเบิ้งค่ะว่ามันที่ได้บ่
พูดแล้วพูดละถ้าเอารถน่ะตอนมันดิ้นน่ะ
บ่อนั่นมันมีไอ้นั่นหลายโพดมันมีไอ้เอียงอ่ะ เออพุ่นน่ะมีหลายอยู่ด้วยเนี่ยบ่อเนี่ย
โอ้มือเงินเขามาขายปลาแล้วซื้อปลาคอจากกิโล หวาน
มาปล่อยลงนี่ เออเออเต้นดูกัน
โอ้ย
เอาปลาใส่ท้องแหไว้
พี่ไอ้ก็บ่ต้องเว้าก็ได้แล้วมั้ง <laughs>
เออเออมัน
พูนพูดอะค่ะบกอสุกพอเหลืองอุ้ยหุยอยู่ เดี๋ยวจิบขึ้นไปเก็บอยู่ค่ะพี่น้องพอ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องโคมพันตุลากัน
แต่ละเม็ดน้อยวะอยู่นี่
แล้วก็วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะพอเพียงเลี้ยงชีพ แล้วก็ครูพันธ์ก็จะถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ เพื่อเกิดประโยชน์กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะจะได้ไปปรับประยุกต์ใช้ ในการพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง แล้วก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามคุณพ่อง่ามชมชื่น ในเรื่องของการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าค่ะ เมื่อนี้คุณพ่อง่ามก็ไปหาหมอนะคะไปไปฟอกเลือด เราไปหาหมอตอนนี้เรานอนพักผ่อนอยู่ พ่อก็บ่ค่อยมีแหงค่ะ พ่อง่ามชมชื่น ให้เราพักก่อน ปลาปลาไหลอยู่ค่ะพ่อปลาไหล ปลาไหลปลาไหล บ่อน บ่อนหลายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอาแหมา ดึกลงนี่ถ้าเบิ้งเด้อค่ะเด้อ
หันหูปลาตะเพียน
ว่า ว่าจะได้หลายบ่ ปลาตะเพียนขึ้นมาก็ เอาเกล็ดออกแล้วก็แพร่
ยังบ่ได้เลย
ทอดกรอบ <laughs> คุ้มพันมากหลายเด้อค่ะปลาทอดกรอบ
ต้นสะห้าไป
แซ่บเด้อ นี่แหละเพื่อนว่าไว้เว้าก้อนมันที่บ่ได้ติ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ
คนเดียวไปแล้วคนละตะลิดมันมีไหม คมหินเลย
ไง
รู้ว่ามันลงว่าว่าต้นมะกอก
หินอยู่ตรงนี้นี่หินเนี่ย หินก้อนใหญ่
ลงที่นี่
นี่หินก้อนใหญ่อยู่เนี่ย
เวียปลามัน
นะปานทอดอยู่ใต้หินนี่แหละ
โอ้
มีที่ลงหรือเปล่าล่ะ
นี่เด้มาเนี่ยต้นมะพร้าวนี่
นี่
เอาไปไกลแท้
ลงไปอีกคุณต้นมะกอกมัน
นี่ลงมาเนี่ย
มันถึงก็ถึง
ถึงเนี่ยเนี่ยต้นไทรตัวเนี้ย
โอ้จ้างก็บ่ถึง
เนี่ยมายืนเนี่ย
ปาดหลายค่ะพี่น้องกว่า บ่อนนวกนวกอยู่ หลาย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  ทายใกล้ๆทายใกล้ๆ กว่าค่ะบ่อนอยู่
ตำราเป็นไงจ่ามันหลงก้นดิ
ฮะ
ปลาบุดหลงก้นค่อยวัน
มันเห็นดิ
มันว่าสั่นละเฮ็ดบ่ได้จักเสียเฮ็ดน้ำเด็กอะไร
เช็ดจังไรก็
ไอ้ปลาหลงเงียบค่อยวันลงไปมัน จะคู่กับมันที่เข้ามาไหมมันก็พอดีตกจะว่าแห่เขาปั๊บไป
เอาตรงไหนรถ
นี่แหละ
ตรงนี้เหรอ
เอาตอนนี้ครูฤทธิ์จะหว่านแหแล้วนะคะ
นับไปอีก นับไปอีก
ถึงอยู่นั่นละพอดี
ไปเก้าหนึ่งอ่ะ
ฮะ
อ้าว
เออ
ออกไปทางนู้นได้จะเข้ามา
จะลงไหม
เฮ้ยจ้ะ
ฮึบโอ้ใส่ได้ใส่ได้ครูฤทธิ์ โอ้วานมันวานแหบ่เป็น
คุมหินไงเรา
อยู่แต่ว่าที่ขีดตาไปแล้ว
พุ่นน่ะบุญบุญแล้วพุ่นน่ะตาแดงต้องงุ้มเอา
<laughs> เอานะแดงลง
อยู่ในแหแล้วนั่นน่ะดิ้นแล้วนะ
มันอยู่มันเหงากัน
เอาอีกละ
อันนี้ลึกไหมเนี่ย
ตัวนั้นน่ะตื่นมาเนี่ยลึกนั่นน่ะนั่นน่ะโอ้ยออกแล้ววะเนี่ย
เนี่ย
แล้วว่าโอ้ยเดี๋ยวเอาหมูออกไง ข้างจะหมดทั่วน่ะมันซ้อมมึง
โอ้บอกทัวอยู่พุ่น ให้พี่เก็บเอาหมดแล้วเด้
งั้นหมด ย่ามันเกาะเฮิร์นเนี้ยมันก็เมื่อกี้เนี่ย
ไล่ดูมันติดปะล่ะ ไล่ขอบฝั่งนี้ก่อนนะ
มาทางนี้นะ หินอยู่ทางนี้
นั่นน่ะมันข้างอยู่มันได้
อ่าลงแล้วเด้อค่ะ
โอ้น้ำมันคือลึกแท้เพียงคอละ
เห็นรถบอกว่าตรงนี้ตื้นนะแต่ลงไปตรงนั้นจะลึกกว่าอีกเขาว่า
ลึกเลยเนี่ยลำนี้เพียงคอเราเนี่ย
โอ้เน่ามาลงน้ำด้วยลูก
โอ้มะละกอสุก
นี
หนึ่ง่ตัว
หนึ่งตัว
มันไม่ได้มุดด้วยเนี่ยน้ำเพียงคออยู่
มุดรอดมุดได้อะ
ได้หนึ่งตัวแล้วค่ะ
โอ้ที่โกดหิน
ต้องไปปิดแก้วหูนี่มุดน้ำในผมนะ
เหรอ
เมนแล้วมันบ่หยังหรอกวิโรธ
แก้วหูทะลุ
ปิดห้านอยู่ถือว่าเอาไม้ขึ้นเบิด
นี่เอาลงระบบอันนี้
ยมเป็นห้านเป็นห้านอยู่
เนี่ย
โอ้ย
<laughs>
เราโลด
แสดงว่าอันใหม่แล้วลงลงไปอีก
ยัดบุรุ
ผมเพื่อขึ้นแล้วเด้ตอนนั้น
โอ้
ไม่เป็นหาแล้วมันอันเดียว
เป็ดพื้น เอาขนาดเอาหลักมันนี่เนี่ย นี่หลักมันนั่นน่ะ เสียเฮ้อมันน่ะ เออ <laughs> เราว่าเลี้ยงเงี้ยดอกอะ บักเสียต้นนึงเราก็สับโยนเฮ้ยลงรถ บักพริกเป็นนานเป็นปลาแล้วก็เสียแค่โยนเฮ้ยลง
ในสาเนี่ย
เออ
เอาลงให้ยัง
เอาลงไปปลากิน
อ๋อ
แล้วโละต้นเก่าออกแล้ว ข้างหมกทั่วเนี่ยดีแล้วปีนี้เราเป็นลำไม้ไผ่อะสักปีเราเป็น แหน่งมันเป็นทวนปลายมัน โอ้ยบนนี้เราวิโรธป่านะบอกหมดแล้ว มันอยู่กับหูแห
ฉลาด
โขนหิน โอ้ยเพียมันมันมัน มัน
หมดเอา
ข้างเสลยอยู่
เนี่ยคิดว่าปลา
เออมันบอกผมเนาะ มันคือเครื่องนึง
อันนี้ข้าวป่ะ ข้าวปัง
ข้าว
มันติดเตียมูมันไปบ่ได้ซื้อๆด้วยเนี่ย มัน หอยตุ๊บเต็งอยู่เพิ่มหัวตากแหะ
อีกสองปีเขาพาน้ำหอม
เอา
นี่นะ
เขาบอกสองสามปีเนาะได้กิน
ไปตามแมนอยู่หรอเขาน่ะเจ้าของ
ยอดมันทำไมมันเป็นออกแบบนี้ มันเหมือน
แบบเขามัน
มันเหมือนอยู่บ้านอ่ะ
เออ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  ปลาหินตัวนี้ ปลาเนี่ย ปลาตาบอดเด้อแบบนี้ <laughs> ก็ยิ่งอย่างนี้
ต้นหมากนี่ใหญ่ไว้
เอาว่า
อ้าว
เอารถ
เอาเลยเอาเลย
เออเออ
อืม
ผู้ตกปลากับยานน้ำ
โอ้โอ้โอ้
นี่ มันบ่ติดมันข้างไปรถของมือกับมือ
ไปเบิ่งป่าก่อนค่ะ
ปลาขึ้นเยอะๆนะ
ครับ
ปลาขึ้นเยอะนึกว่าจะมาเต็มแหนั่นน่ะ
มันข้างหิน
ไหนพี่ฤทธิ์เอามาดูหน่อย
หมดเลยไม่เหนียวมีแต่ไม้
นี่ค่ะได้สองตัวแล้วค่ะพี่น้อง
หมดแล้วมีแค่นี้เนี่ย มันข้างหิน
ได้สองตัว สงสัยจะได้เอาไปป่นค่ะ
ไม่
ไม่อยู่ดิ
ห่างทั่วยี่ดอก
นี่
แล้วอันนี้เป็นอะไรล่ะ
อันนี้มันเป็นอย่างเนี้ยเป็นปลาเตเม็ด
นั่นแต่ละเม็ดน้อยที่ตายแล้ว
ถูคอกับ
ฮะ อันนี้เป็น อะไรอ่ะ
ผลหินแล้วมัน หินอยู่ขโมยอยู่แห่ย้อนอยู่ หินมันบกกลมเนาะ
แต่ไม่มีไม้
อันนี้ข้าวโพดค่ะพี่น้อง
ก็เป็นก้อนหิน
สวนเศรษฐกิจพอเพียง
มีว่านผม
โอ้บะเขือเบิ้ง
แล้วไอ้ไมโครก็ดึงออกไม่ได้
บะเขือเบิ้ง
บ่หินก้อนใหญ่ตอนนี้
โอ้ตาสะอ่อนเลย เด็ดหน่อย
ว่าสิจกลึกกว่านี้มันจกบ่ได้
บะเขือน้อย
ตายตัวนึงสอง
บะกอค่ะเนี่ยครูพันธุ์ที่เก็บบะกอไปกินกัน บะกอสุก โอ้
จะลูกเมียบุเป็นนี่กว่า จะตายกิโลเมตรน้อย
เอาออกแต่ละเม็ดน่ะตายหมดดิ
เฮ้ย
หมดออก นี่ไง พอเกี่ยวแล้ว ตายแล้วมั้งนี่คือนิ่งแท้
ตายแล้วตายไงแล้ว
ได้ไหม
เศร้าเศร้าตาแดงบ่ได้ดอก
ไหนเอาขึ้นมาดูสิ
หนาว แค่นั้นแหละ
ได้สองตัวนี่แหละ
นี่ค่ะพี่น้องได้สองตัวนี่ค่ะ
เอ๊ะบุคุ้มค่า
ได้สองตัวค่ะได้สองตัว
หาโยนไปหาฟังดู
เอาไปปนฮะ
เหงาไปกลมฟังไง
ไปอีกดิ มามามา
เอาเธอไปเลย
ทางนี้มันไม่หรอกวะ ไม่ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวไปกลมทางนี้
อ้าย
หมดหมด
อ้าว เหยียบต้นหอมเพิ่น ตายแต่ตาย นี่ค่ะได้สองตัว พี่น้อง
ดูก่อนสิ
เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ